แต่บัดนี้อันนึงนางแพ้วเอาไปบัดเนี่ย
ยังเลิศ
เอาแล้วเธอซื้อเท่าไหร่ทำไมไม่ได้เงินทอน
ที่แต่งมันบอกว่าตลาดนางแพ้วนะมันไปบอกเขาน่ะอันอยากกินน้ำเขาหลายนางแพ้ว
ยัง
เป็นคน น้องบอกว่าลูกนั่ง
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ลูกอีรถเก่งทุกคน
คอนเซ็ปต์พี่
อีน้อยๆแห่งป้าเป๊ะ
อืม
มันน่ารักเนาะเด็กน้อย
แขนตึงแล้วก็พอ แขนตึงแล้วพอครับ แขนตึงแล้วพอ
น่ารักกันพี่
พอครับพอ เอาละเอาละเอาละ
เตรียมสิไปฐานค่ะทุกคนค่ะ อยู่ฐานนางฟ้าค่ะ เป็นฐานที่เหมาะกับอิฉันมาก กำลังอีไปฐานค่ะ มีแก๊งชอปเปอร์นำไปค่ะทุกคนค่ะ ฐานนางฟ้าจ้าแล้วเจอกันที่ฐานจ้าฮอดแล้วค่ะมองนี่ฐานนางฟ้าค่ะ นี่ฐานนางฟ้า กสิมีแต่นางฟ้ากับเทวดาค่ะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อมาซอยนะคะ คุณพ่อน้องขิงใช่ไหมคะ คุณพ่อน้องขิงนะคะ มาช่วยอันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ มาช่วยเคลียร์พื้นที่ให้ตรงนี้เห็นปะมันอยู่ห่มไผ่พอดี อยู่ร่มไผ่พอดี เออ นี่ อยู่กับครูอันนะคะ อยู่กับครูอันนะคะ ฐานนี้นะคะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคน นี่ข้าวนะคะห่อมา คุณแม่ห่อมาด้วย จวดก่อนนะคะ จวดก่อนแป๊บนะคะ เห็นปะคุณแม่ตำแจ่วแล้วก็ทอดอันนี้ให้ แล้วก็ส้มหมูเหมือนเดิมค่ะ ข้าวเช้าได้เนี่ยบ่แม่นข้าวเที่ยงบ่ทันได้เฮ็ดคลิปแท้บ่ทันได้เฮ็ดคลิปแท้นะคะ ตอนนี้กินจังน้อยก็ หมดประจำฐานค่ะ ฐานนางฟ้านะคะ เราจะแกล้งเด็กปิดตานะคะ ทุกคนค่ะ ปิดตาเด็กน้อย แต่คนสุดท้ายนะปิดปาก แล้วก็ให้ส่งสัญญาณ อยู่กับครูอันค่ะ อย่างนี้ค่ะทุกคน มองเห็นไหมคนข้างหน้ามองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมคะ
เห็นนิดนึงค่ะ
เห็นนิดนึงห้ามเห็นลูก ห้ามเห็นทำยังไงจะไม่ได้เห็น เอาความซื่อสัตย์เอาความซื่อสัตย์ ส่งสัญญาณเกินกับว่าตึก มั่วละ มั่วละ พักฐานนี้ไม่ได้พัก <laughs> นู่นเส้นทางของเราอยู่นู่นค่ะ ไปกินข้าวห้วยค่ะ พี่จนดูน้องดีๆนะลูก กินนั่งฟ้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะไปต่อที่ฐานวิชาการช่วงบ่ายค่ะ แต่ว่าอยากให้เบิ่งบรรยากาศทางไปค่ะ นี่ทุกคนเบิง มีวัวมีควายด้วยนะคะ ไม่กล้าออกไปนะคะ ย่านควายไหลนะคะ ขออนุญาตไปตามทางแบบนี้เบาๆ นี่มันติดเท้าภูเลยด้วยเนี่ย <laughs> มันติดเท้าภูกระดึงเลยนะทุกคน อิจฉาฉันไหม นี่ เฮ้ย เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดหมายปลายทางค่ะ ที่กินข้าว
มากินข้าวป่าค่ะ มากินข้าวป่าค่ะ มากินข้าวป่าคณะครูโรงเรียนค่อยค่ะ มีแต่ผู้สวยๆค่ะ ไม่ได้เอาลงเฟซค่ะยายลง YouTube
อร่อยอร่อยอร่อย
ขออภัยขออภัยแซ่บไหมคะวันนี้
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
เอาแดดเดียวกับส้มนะคะแล้วก็อันเจียวบองมาสู่ไทยพี่น้องอยู่โรงเรียนกินนะคะนี่ท่านผอ.ค่อยนะคะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ หัวหน้า ผอ.ค่อยรอบ่ค่ะ อิ้ว ยัง
ฉันก็ว่าเบิ้งเขา
นี่อยู่กลางทุ่งกลางป่านี่อยู่กลางทุ่งกลางป่า
ไม่ใช่นี่แล้วจริงจัง
พุ่นน่ะ
จริงจังกันนั่นก็เจ้า
จริงจังอีหยังตัวยังกัน
เขาเล่นมุกดิ
เล่นมุกกัน
ข่อยก็เป็นผู้ห่อเนาะข่อยก็เป็นผู้ซื้อมากเขาจะว่าข่อยบ่
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ได้อันนี้กินแต่ว่าข่อยบ่ได้เอานั่นมาข่อยบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็กินแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตกินแบบนี้เอาซ่อนก่อน
แล้วรู้มันนี่ได้ตังค์ที่
พอค่ะอันนี้ช้อนใครไม่รู้หนูขอ
ขนม
กับแก้มสุดยอด
เสร็จเรียบร้อย
สุดยอด
ค่ะ
กับแก้มแม่สุดยอดเลย
กับแก้มสุดยอดบ่ค่ะนั่นละมันเลิศ กินเนี่ยค่ะ
หัวจะมา
หมูสุดท้าย
ไว้
เออ
ลูกไอ้เพชรหัวจะมาหอด
อืม
ไอ้แพทย์พบตัวลบแล้วบ่
ไอ้แจมมาอยู่มาหลายกหลายมีผู้ใส่
ไว้มันลูกใส่เถอะบางวันน้อยนะ เก่งไงวะ เก่ง
เก่งมากอ่ะเก่งมากหมู่สุดท้ายเพิ่งมาถึง
เป็นอะไรลูก
หมู่สุดท้ายเพิ่งมาถึงครับ
มึงลูกครูบ่เคยย่างทาง
เป็นวันสู้ๆ
ลูกครูอ่ะลูกครูอ่ะ
อันนี้หมู่ไหนเนี่ยโอ้มาถึงนานแล้วเหรอมาถึงนานแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับใจพี่น้องคุณครูในกล้องนั่นแหละลูก
ตายแล้วมัน
แม่แจ่มผมร้อนเราไม่ไป
แจมเอ้ย
ครูเทพพี่จ้องสมหมูไว้ให้อยู่
เดี๋ยวเหลือเยอะแยะเอาสอง
ส้มหมูแม่สุชาถ้าไม่กินก็ซื้อไปฟาดหัวหมามันอันใหญ่มากฟาดหัวหมาสลบ
บอกว่าเอาไปเอาตังค์ทอนมาตอน
คะ
มาอยู่แล้ว
คะ
กินไปกินมาแล้วแต่เอาแม่เงินให้10 บาทแล้วคืนละ5จะเอาตังค์
นี่อันนี้จานนี้ก็เลิศพี่น้องนี่จานนี้ก็เลิศค่ะ จานนี้ก็เลิศเห็นบ่ตำบักหุ่ง
ให้เขาเป็นคนรับใช้ตัวเองก็ได้เพื่อนมันจะ
เจหนูจอนเดี๋ยวเอาสองเอาสอง
พี่ลองเอาจิ้นแห้งมาจากกล่องตอนเนาะ
เจ้าเงินทอนบอดี้
ขอบคุณค่ะ
แต่พ่อได้ไปที่ทางเจ้าเงินทอน
ขอบคุณค่ะ
แม่ว่าให้เงินทอนด้วย
กินเขาได้อัน
อันละ5 บาท2 อัน10 บาทครับไม่มีทอน
นั่นล่ะน้องอันน่ะ มันย้ำเย่เอิ้นจำเจ้าประแดกยุ่นโฮมไพ่นั่น บ่กิน <laughs> มันหิวแนวเนี่ย
แต่วันนี้อันนึงนั่งแพ้วออกไปบ่เนี่ย
ยังเลิศ
เอาแล้วเธอซื้อเท่าไหร่ทำไมไม่ได้เงินทอน
ที่แต่งมันบอกว่าตลาดนางแพ้วน่ะมันไปบอกเขาน่ะอันอยากกินน้ำเขาหลายนางแพ้ว
ยัง
เป็นคนรับใช้ตัวเอง น้องบอกว่าลูกนั่ง
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ลูกนั่งรถ ลูกขี่รถเก่งหมดทุกคน
คอนเซ็ปต์พี่
อีน้อยๆแห่งป้าเป๊หรือป้านะอีบัตรไอ้เข้าโรงเรียนมาน้องข้าวดีน้องข้าวเก่งพ่อแม่มันดื้อ
มันจะได้เข้าใจนี่
เคยเห็นไหมคะบาพลังบ่ใหญ่นี่ล่ะ
5 บาท และอันนี้ของใคร อันนี้ของดีเจ และอันนี้ของใคร มาปากสวัสดีเจอยู่สองอัน
สองอัน
ถ้าสองอัน10 บาทนะลูก
ไม่ได้แต่ง
10 บาทนะครับไม่ได้เงิน
ไม่ได้แต่งมาพื้นผู้ใดผู้เนี่ยบ่ตัดเด้อบ่ตัดเด้อ มาพื้นหลาน มาพื้นลูกไม่ใช่แจมไม่ใช่แจมเจ้าฟังไว้เด้อไม่ใช่แต่งมาพื้นลูกเจ้า เอาเจ้
มันก็เดินสลา
แล่นไปแล้วแล่นไปแล้วด้วยเติบยี่อึมกลับตัวอีกไหม
มีสองจำค่ะทุกคน มีสองจำ
เยี่ยมเลยอยากให้ลูกนะเคย
วางมากินแบบนี้
ก็ดีเด่น เพราะว่ามันเกิน
ตัดต่อดอกตัดต่อ ตัดต่อเนี่ยมันเก่งตัดต่อตัด
สองคืนนี่นะพี่ลุง สมโมน่ะสองคืน
อร่อยอ่ะจอมอร่อยมาก
สองคืน
เลยนะเนี่ย
ใช่ไหมคะ โอ้
เลยพี่จะซื้อไป
เออค่ะ
บาทเอาสัก300เงินเด้อ
300เงินก็ค่ะเดี๋ยวจัดให้
อ๋อมันเอาใส่ตู้เย็นไว้มันเป็น
เอ้ามันก็ได้นานอยู่นะ หนูทำตลอดหนูทำตามออเดอร์ จ้ะ
ไอ้เชี่ยละร้อย
เจ้ากินเบิดเจ้าก็สั่งมา
เออ
เวลาเห็นอะไรเยอะๆมันจะ
พ่อคอยไม่อยากกินพ่อคอยกินนะมัน
อย่าให้เรากินหลายมันดีมันดี
เอาเจ้าก็เฮ็ดสุกให้เรากินตัว
3 เราสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ใช่ หลายๆมันบ่สุดอยาก
ลุง
แต่ว่าพอเอาโจแล้วเอาเจ้าละ200มันใส่ตู้เย็นไปพอเอาโจ
เบิดเนี่ยมือรุ่นใหม่เลยไม่กิน
คือโจแบบลูกค้าประจำ
ฮะ
ลูกค้า
น้องค่ะ แจ็บเบิดจีบแล้วว่ะ
ก็ยังมาคน
<laughs>
เอาลองหันหน้าไปให้พอเบาลองเริ่มเป็นตัดทดสอบ
พอ
ครับ
ฮะ
พอไปต่ออากาศได้พ่อหันหน้าไปด้วย
พอพร้อมไหมคะ พออยู่หลังกล้องครับพี่น้องคะ พออยู่หลังกล้องพอให้กำลังใจคุณครู อยู่หลังกล้องนะคะ เนี่ย
ก็หันไปหาเราแล้วก็หันหลังให้
ท่านผออยู่นี่ล่ะมีคนถามนะว่า เจ้านุ่งสิงกระโปรงไปพอว่างใดเอาพอกันย่องว่างามดีได้อล่ะดอก พอบ่ได้ว่ามึงไปถอดมาอีนี่พอบ่ได้ว่าเดียว เลิกบ่พอคอย
จากฐานพยาบาลจ้าแกคุณหน่อยอยู่แต่ฐานพยาบาล
จะบอกกับผู้พยาบาล ก็ยึดฐานดม
อยากไปอยู่แล้วมันแต่งให้ทานดม
นี่เด้แนวดมนั่น
อยากอยู่ฐานดมเหรอ
จัดไป
นี่แต่งยาดมไปทั่วเด้อ
ย้อมตัวมานามสกุลท่านเก่าเราละตัว
นามสกุลใด
จับอันชอบ
โอ้ย จับอัน พี่น้อง
อยากสมผู้ใดปอกไปทางไหนแล้วผู้ใด
โรงเรียนข่อยมีคนนามสกุลจับอันชอบ ดีดี
พี่ก็เงิดอยู่ว่าผู้ใดคิดตังค์นำดีวะ
ข่อยก็อยากไปจับอันชอบอยู่
รอลุงโบนะ รอลุง
จับอันนั้น
ผอ.คะ ไม่มีใครได้ยินค่ะ
อัน ผอ. เว้าหยังบ่ได้ยิน หูบ่ดี
ค่อยอิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าค่อยกินทั้งวันเลยวันนี้นะ
บอกว่านั่งดีๆ เขาสิอิ่มหอย
อัน หยุมกุ้งมาให้ยายดูน่ะ นี่คืออยากแต่จะคำเนี่ย หยุมเบา มีซ้อนบ่
แม่เสียเจ้าเว้าแต่ละคำข่อยละรับเจ้าบ่ได้ก็จังหลาย
คลายเครื่องไม่เท่าไหร่ค่ะ ผอ. คะ แต่ว่าแมงวันขี้ใส่เนี่ย เลือดสุด
บ่หลายจังใด
อะไรนะ
บ่หลายจังใด
นี่ มีหอย มีหอดกุ้ง มีกุ้ง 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 เจ้าเบิ่ง เบิ่งโรงเรียนข่อยเด้อ ม่วนบ่ม่วนเห็นบ่ ม่วนเบิดทุกคนโรงเรียนข่อยน่ะ
เบิดก็เลย เปิด
อิหยัง
ปลาเลยมาสิ
ปลาโดดขึ้นเรือเลย
ปลาตาย
กิน
ทำลายพุ่ง
ลูก มีได้แนวทางแล้ว
ปลาตายเหรอคะ
ไม่ มันไม่ตาย มันโดดขึ้นมาใส่เรือเลย
มันชอบกับเหยื่อปลาหมึก
มันเอาปลาหมึกไปตกปลาไง เอาปลาหมึกนะ
อ๋อ
ปลาหมึกเป็นเหยื่อนะ
เปิดหีใส่ปลาน่ะ อุ้ย ขอโทษค่ะทุกคน ว้าย ลามก ว้าย ครูอะไรลามก ครูกระเทย
พี่น้อยว่าถ้ากันไปตกปลาที่นาบ่ต้องเตรียมเมีย
กุ้งคือกัน นี่พี่น้อย กุ้งคือกันละ
แม่นบ่ค่ะ
จะลงไปแล้วไม่ได้จับสำลักมาเลย กุ้งฝอย
นางแช่น้ำ
พี่น้อง ผอ. ข่อยบอกว่าไปหากุ้งบ่ต้องเอาเหยื่อไป แก้ผ้าลงไป <laughs> มันจะจับเฮอะขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ผอ. คะ <laughs> จักสิซีเรียสเป็นหยังล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยามม่วนกับม่วนเนาะค่ะ ยามเฮ็ดงานกับเฮ็ดงานนี่เนี่ย <laughs> อ้าว นักเรียนทำความเคารพ คุณครูแสงมา
โอ้ หนาเข้าไปเนี่ย
ตัดต่อ ย่างไก่เขาดอกมันจะย่างไก่
บ่ตัดออก บ่ตัดออกแม่ บ่ตัดออก บ่มีตัด บ่มีตัดรุ่นเนี่ย ค้าน
ต้องผู้จอม
บ่ได้ออก บ่ได้ ไม่ใช่นี่เรา นี่เราบ่มักออก
ไปแล้ว บัดนี้เขาไปให้สุดเจ้าแล้วพุ่นน่ะ ยิ้มได้ไปยัง โอ๊ย ใส่กล้องได้พุ่นนะ เขาเอาไปแล้ว
อ้าว บ่อยากอาย อย่าให้ข่อยลงกล้อง แสดงว่าไอดอลนี่นะ ไอดอลบีเบิร์ด
เออ ไอดอลบีเบิร์ด ผู้จอมน่ะ
ผู้จอมนี่ ขวัญใจบีเบิร์ด FC
FC KFC FC ข่อย เอาทุกคนค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้สิพาไป พาเด็กน้อยฟ้อน กินข้าวอิ่มเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้อยู่นี่ค่ะ ฐาน นี่ ฟัง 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 ได้ยินเสียงอะไรคะ ได้ยินเสียงอะไรคะ <laughs> เต้นแล้วแม่ โอ้ ขยายไมค์ก่อน ให้ดูบรรยากาศค่ะ โดยรอบนะคะ ตอนนี้นะคะ กระเทยโดนจับมาปล่อยอยู่ห้วยนะคะ พร้อมกับลูกลิงห้าตัวนะคะ <laughs> ลูกลิงห้าตัว <laughs> ปีกายนี่ข่อยมาแล้วข่อยบ่มีหม่องนั่ง ปีนี้ข่อยเอาเก้าอี้ประจำตัวมานำค่ะทุกคนค่ะ อย่างเลิศนะคะ เดี๋ยวให้ดูกลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ ทุกคนจะต้องอิจฉานะคะ ในกรุงเทพไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะรถเข้าไม่ถึง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ปลาหน่อไม้นะคะ ยำหน่อไม้กับเลิศยิ่งกว่าเด้อ ข่อยสิบอกให้นะคะ เออ เนี่ย เป็นกอเป็นเอ่ยนะคะ อันนี้ลิงนะคะ ไม่ต้องมองนะคะ ลิง อ๋อ ลิง อ๋อ ไม่ใช่ลิง นางฟ้าเหรอ อ๋อ นางฟ้า <laughs> สวยมากค่ะลูก อันนั้นเทวดาน้อย เทวดาน้อย แบกเก้าอี้มาซอยคุณครู ย่านคุณครูล้ม ย่านคุณครูได้เฮ็ดสะโพกใหม่ว่าซั่นว่า ย่านคุณครูตก ย่านคุณครูตก ความหมายนะคะ เดี๋ยวตอนข้างบนเนี่ย นันทนาการ เขากำลังนันทนาการอยู่ แล้วเขาก็สิปล่อยนักเรียน มาปล่อยลูกเสือสำรองลงมานำฐานนะคะ คือพื้นที่โซนทางนี้นะคะ มันเป็นติดภูเขาแล้วมันเหมาะกับการเรียนลูกเสือมาก ฝึกให้นักเรียนนะคะ ได้มีความอดทน ข้างบน ข้างบนครูเทฐานเนี่ย เอาเชียร์ตกใจหมด ข้างบนครูเทฐานอะไร
ไต่ลาว
ไต่ลาว <laughs> เขาคือมาไต่พี่ พี่เป็นลาวแหม <laughs> นะ เอาน้องเชียร์กับน้องมิ้มมาจากไหน
มาจากข้างในค่ะ
ข้างในคือฐานอะไรลูก
มันลอดอุโมงค์อะไรก็ไม่รู้
โอ้ ฐานลอดอุโมงค์ ฐานลอดอุโมงค์ ลอดอุโมงค์นี่ของครู
ไม่ทราบค่ะ
โอ้ เออ เออ เลิศ ฐานแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ฐานวิชาการกำลังจะสรุปแล้วก็ปิดกองนะคะทุกคน
เจ้ามาละไป มาแล้วยืนนิ่งอยู่
จบภารกิจแล้วค่ะ คลิปนี้ขอไปส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว <laughs> คุณน่ะ กำลังม่วนเพิ่นเห็นบ่ แล้วเพิ่นน้องฟ้า น้องฟ้าอย่างเลิศมากเลย น้องฟ้า เราจากไปด้วยความสนุกสนานของน้องฟ้าแล้วกันนะคะ คุณน่ะ คุณน่ะ ม่วนคัก <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ
นั่น
มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า